สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ
สวัสดีครับ
เจมส์ครับ โอเคแล้วก็เข้านะครับ ไอ้มิก เจมส์เลย รอแป๊บนึงครับว่ามันช้ามาก
โอ้
เจมส์เข้ามาดิ
โอ้แม่เจ้าแม่เจ้า
โอเคครับ โอ้ my god มันนั่งสักจริงเหรอ
เดี๋ยวกูเข้าไป
มีมาครับ
ทำไมของมึงมันหลังวะ
เฮ้ย ตกน้ำเลย ได้นาทีนึงแล้ว
เราจะมาสร้างบ้านกันไหน
โอเค
สร้างบ้านที่ไหน
ใช่ บ้างเลย
สร้างกูลงแค่แพ็กตัวนี้ ตัดมา เลย ว่าไปได้ดัง ไว้ ขอบคุณตรงนี้หนู จ้าคุณแม่ใจ สร้างด้วยจังหวะนี้
รีบช่วยกูสร้างบ้านเกม
สร้างบ้านแล้ว เวอร์ เมื่อตอน ไอเดียครับ แล้วก็แฟน มา
เจมอยู่ไหนอ่ะ
ไปหา อยู่ตรงถ้ำอ่ะตรงถ้ำ เห็นมึงแล้ว
เออ
กูดักควาย เดี๋ยวตกไป มาดิ เอาขึ้นได้ อะไรเนี่ย ก็เจอ โอ้ texture pack นี่มันสวยจริงๆเลยนะโอ้ฉันแกะด้วยจังหวะนี้ ชื้อ ของ texture pack เนี่ย
แหลกว่ะ เจมมึงพูดแต่ว่า
ไม่รู้ ดูนาทีด้วยนะ
4 นาที
ฮะ
4 นาที
54 นาที 4 นาที โอเคครับก็ต้อง นี่นะฮะ มันแบบ พื้นนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
เอาประตู มา ประตูไม้ขาวตัวอะไร
ไม้ขาว เจฟฟ้าหินเคเบิลเหรอวะ
Crafting table กู
วางเลยจะครับ เซฟจะไม
ไม่โกงเด็ดขาด
่สร้างบ้าน มาสีน้ำตาลนะครับ
อ้าวกูตัดไม้น้ำตาลมาเยอะเลย
อ้าว ไม่น่าจะเอาไว้ตรงพื้นละกัน
ไม้น้ำตาลที่ยาลูกเอาไว้ตรงพื้น เอา ไม้น้ำตาลไหมตรงพื้นอ่ะ โอ้นะ กูตัดมาเยอะมากเลยอะ
ไม่ได้ตัดมาเลยไม้ขาว
ระบบจะสร้างมาเลยไหมค่ะ แบบ เดี๋ยวทำฟาร์มต้นไม้บนบ้านดีไหม
เอาว่า
ป้องกันการจาก creeper แต่ก็แพ็กนี้สวยว่ามี เป็นเงาเงา อันนี้อะไรอ่ะ ทดสอบ โดยการคราฟ pickaxe อ้าว มันคือไอ้นี่ อะไรนะ กาเวลโอ้เจ้าแพ็กทำจำไม่ได้เลย มึง อ้าวกูทิ้งคราฟติ้งมาให้
เดี๋ยวใจนี้ขอ
พอแล้ว ขอลาเพียงเท่านี้ ด้วยนะครับ
ตัดต่อครับ
สวัสดีครับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ
เดี๋ยว กับบ้านอันสวยๆงามๆแล้วก็เซลฟี่ไว้เป็นที่ระลึก
ใช่ครับ
เซลฟี่เซลฟี่
บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดคลิปไปด้วยนะครับ
อีกรูปอีกรูป